ไป อึบ เก็บเอาที่หล่นมันนี่ล่ะ ไปตำบักหุ่ง เก็บบักเขือ เขือน้อย ต้นบักอึก เอาไปใส่ตำบักหุ่ง
ปากกว้างๆ ด่าคนไปก่อน
ตำบักหุ่ง ใส่บักพริกแห้งนำ เดี๋ยวพริกหัวตะเก็บมา บ่ล้างดอก เพราะว่าปลูกเอง บ่ล้างหยังจักแนว ตำเผ็ดๆ กระเทียมก็บ่มีดอก ยายนางเราบ่ซื้อกระเทียมไว้
กระเทียมบ่มีแหละ
อยู่ไสล่ะ
หาเห็นก็ใส่ให้เบิดเด้อ
เออ ใส่เบิดล่ะ ซื้อใหม่โลด ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กินแก้แดด แดดมันร้อนคัก แต่ยามมันคืนก็หนาวบัดนี้ นี่ล่ะ ครกแม่กะดุบเดี้ยงด่างอยู่ แล้วก็ใส่บักเขือ บักเขือส้ม มีบักเอิกนำเด้ บักเอิกนี่หน่วยเหลืองๆ บักเอิก เอาขนมันออกแล้ว ก็ตำรวมกัน ตำ บ่ได้ซื้อหยังเด้นี่ ไปเก็บเอาหลังร้าน หลังบ้าน มีจั่งใดก็ตำใส่จั่งซั้นล่ะ นี่ก็บักหุ่งหวานเอง บักหุ่งกรอบกรอบ กรอบคักอีหลีเด้ บักหุ่งนะ บักหุ่งยายนางเราปลูกไว้ บักกอกมีบ่บัดนี้
อยู่ในตู้เลย
กอกอยู่ในตู้พะนะวะ ขี้คร้านไปเอาเดี๋ยว บักนาว บักนาวก็ปลูกไว้หลังบ้าน ถิ่มใส่นำกัน เฮ้ย แมงวันแหม มันได้กินปูเด้ มันดังวิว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 มาแล้ว นี่ ปู ถิ่มใส่ ปิดไว้ก่อน แมงวันมันมา ข่อยเต้น สิมาให้ข่อยเต้นแล้วตำบักหุ่งวันนี้แหม อู้
ยังมาแล้วได้ ยังมาแล้วยกมาแล้วแต่เนี่ยงับงับนี่
ไปเฮ็ดคือเขาจั่งใด นี่ก็ใส่บักกอก บักกอกก็เก็บมาจากต้นมันนั่นล่ะ ต้นหลังบ้าน มีทุกอย่างได้อยู่หลังบ้าน แม่นางลาวปลูกไว้เบิดนี่ มีฮอดนี่กระถิน เสร็จแล้วก็ใส่ปลาแดก ปลาแดกอยู่ไสล่ะบัดนี้ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย ย่านมันเค็ม อันนี้ปูนี่จับมาเองได้ปู ปูก็ไปหามาเอง บ้านเฮาเนาะ อิหยังก็หากิน เนี่ยมันพาแซ่บนี่ อายิโนโมโตะทากะละนี่ ใส่เข้าไป ว่ามันนายแมงวันตัวนี้แถมเหือ ตำใส่โคกนำกันกันนะ บินวิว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 อยู่นี่ ซิมเบิ่งกัน สีตาแซ่บแต่สีบักกอกแหม แซ่บเด้
เอากะปิใส่น้ำจั่งค่อยแซ่บ กะปิน้ำตาล เปรี้ยวหวาน
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยก่อน ปลาแดกก็แซ่บเด้อนี่ ผู้ละแมงวันมันบินวิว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 มาอยู่ ก็สิยั่วมันลงครกอยู่เด้นี่บัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง ก็สิยั่วแมงวันใส่บักอันนี้ ใส่ตำบักหุ่งนำ มาตื่มกัน สีบ่เป็นตาเผ็ดจักคำ สงสัยข้อยใส่บักพริกหน่อยไป ข้อยเป็นคนมักกินเผ็ดๆ หอมป๊าด น้ำลายแตก น้ำลายแตกเสียๆ เลยแม่ห้องทุกคน สุดยอด สุดยอด ใส่ลงไปมันเบิด ขยันบ่อิ่ม เอิ้นแม่มนมากินนำกันแหน่ แม่มนเราอยู่บ้านบ่
เราเว้าสู่แม่มนฟัง แม่มนมาเว้า
แล้วบัดนี้ โอ้ มันนายแมงวันเถอะเว้ย โอ้ สีเป็นตาแซ่บคักเบิ่งเด้อ พู้นล่ะ โจกโปอยู่ หอมปูบักคัก แล้วแนวกินบัดนี้ บักหุ่งมีผัก ขนมจีน